เมื่อถึงสี่แยกสัญญาณไฟจราจรหรือว่าสี่แยกไฟแดง ก็หยุดพักรอรถก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ารถฝั่งพุ้นก็สิมาฝั่งพี้ก็จอดเนาะอืมก็ต้องรอชะลอเบิ่งกันก่อนเฮ็ดไปตามระบบกฎเกณฑ์ของจราจรเนาะพี่น้อง จอดหยุดแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง อืม เป็นสี่แยกเราต้องชะลอรถเบิ่งก่อน เออได้เวลาไฟเขียวก็เดินทางต่อครับ มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอในตลาดคือเก่าเหมือนเดิม อืมก็เบิ่งวิวในตัวเมืองไปพร้อมเนาะ พี่น้อง อืม ผู้คนก็คือเก่าล่ะครับ การสัญจรไปมาในเขตตัวอำเภอ เอ่อก็ย่อมว่ามีผู้คนเดินทางมาเยอะแยะมากมายคือเก่าเหมือนเดิม เพราะว่าต่างคนก็ต่างเข้ามาทำหน้าที่ เอ่อหน้าที่แต่ละบุคคลเนาะ อืมเข้ามาขับแล่นวิ่งมาฮอดวงเวียนคือเก่าแล้วพี่น้อง อืมก็สิออกทางฝั่งซ้ายตรงเข้าตัวตลาดคือเก่าเหมือนเดิม อืม อืมพาพี่น้องเข้าตลาดคือเก่าล่ะครับ พี่น้อง มองเห็นหน้า หอประชุมอำเภอก็เพิ่นก็งามอยู่ดอกเพิ่นก็สร้าง อ่า แล้วก็งามอยู่ อืมถ้าเป็นวันธรรมดา อ่ารถจอดเต็มนี่พี่น้องฝั่งซ้ายนี่ รถสิมาจอดเต็มเลยพ่อค้าแม่ขายแหน่ อ่ารถมาธุระเพิ่นก็สิพาจอดอยู่ฝั่งซ้ายเต็ม อืมบ่ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่แล้วแต่พี่น้องเข้ามาทางใน อืมผู้คนสัญจรไปมาก็คับคั่งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อ่า จอดรถจอดหยังลงทำธุระกินข้าวกินน้ำแหน่ซื้อกับข้าวกับน้ำมาหาจับจ่ายซื้อของเบ็ดเตล็ดไปใช้ในครัวเรือนอืม การเดินทางเข้ามาในตัวอำเภอน้ำโสม อ่าก็พอดีพองามล่ะครับ พี่น้อง เอ่อฝนตกแล้วก็แดดออก อ่าก็พอดีตั่วเนาะ ฝนตกแดดออกก็ถือว่าถูกต้องอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าสิบ่ได้อืมเปียกแฉะเนาะ นะครับแล่นผ่านมาเรื่อยล่ะครับ อืม พาพี่น้องเบิ่ง อืม เบิ่งในวิวในตลาดก็ว่าได้หั้นล่ะ คือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับแต่ละมื้อหลังจากมาตั้งแต่ซอย อ่า ซอยท้ายสุดของบ้านท่าโสมก็แล่นเข้ามาตัว อ่าตลาดคือเก่าล่ะครับ อืมก็สิพาพี่น้องเลี้ยวซ้ายกลับไปข้างสระคือเก่าเพราะว่าเส้นทางลัดไปบ้านบ่าวเฒ่า อ่าเลี้ยวซ้ายออกไปนี่ล่ะครับ เส้นทางลัดสิออกไปทางบ้าน ถ้าสิแล่นตรงไปทาง หน้าหั้นก็สิไปเส้นถนนใหญ่สี่เลนก็บ่ไปเที่ยดอกพี่น้อง อืมก็ไปบ่อยแล้วเราก็แล่นมาเส้นทางลัดนี่ล่ะข้างสระน้ำข้างศาลเจ้าปู่คือเก่าเหมือนเดิม อืมมาออกมาเส้นทางนี้ผู้คนก็บ่ค่อยมีหรอกพี่น้องสงสัยเพิ่นย้านแดดเนาะ แดดก็แดดดี